สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่โลกทั้งใบ ไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป สงครามที่รัสเซียก่อขึ้นในยูเครน การรุกรานที่ไม่เพียงแต่ทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์ แต่ยังฉีกกระชากศักดิ์ศรีของมนุษยชาติให้ย่อยยับ วันนี้เราจะมองเข้าไปในความมืดของการกระทำอันชั่วร้ายของรัสเซีย และถามตัวเองว่า มนุษย์จะยอมให้ความอยุติธรรมนี้ดำเนินต่อไปได้อย่างไร 1. ความโหดร้ายที่ไม่อาจปฏิเสธ ตั้งแต่รัสเซียเริ่มรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 สงครามนี้ได้กลายเป็นบาดแผลที่ลึกและเลือดไหลไม่หยุดของโลกสมัยใหม่ รัสเซียภายใต้การนำของวลาดิเมียร์ปูติน อ้างว่านี่คือปฏิบัติการทางทหารพิเศษ เพื่อปกป้องหรือลบล้างนาซีจากยูเครน คำพูดเหล่านี้มันคือคำโกหกที่หน้าด้านที่สุดในศตวรรษนี้ มันไม่ใช่การปกป้อง มันคือการทำลายล้าง มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ปกปิดด้วยคำพูดสวยหรู เมืองมาริอูปอ เมืองเล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยสงบสุข ถูกเปลี่ยนเป็นซากปรักหักพังราวกับนรกบนดิน ทหารรัสเซียยึดเมืองนี้เพื่อทดลองทำให้เป็นรัสเซีย หรือที่เรียกว่า Russification การกลืนชาติทางวัฒนธรรมที่โหดร้าย เด็กๆ ผู้หญิง และผู้สูงอายุถูกสังหารโดยไม่เลือกหน้า โรงพยาบาลถูกถล่ม โรงละครที่เป็นที่หลบภัยของพลเรือน ถูกระเบิดจนพังทลาย มีรายงานว่ามีคำว่าเด็กเขียนไว้ชัดเจนด้านนอกอาคาร แต่รัสเซียเลือกที่จะทิ้งระเบิดลงมา คุณคิดว่านี่คืออะไร การปกป้องหรือความชั่วร้ายที่ไร้หัวใจ ลองนึกภาพดู คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ได้ยินเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศ คุณวิ่งไปหาครอบครัว ลูกของคุณร้องไห้ด้วยความกลัว และในวินาทีต่อมา ระเบิดจากท้องฟ้าทำลายบ้านของคุณให้เป็นผุยผง นี่คือชีวิตประจำวันของชาวยูเครนในเมืองอย่างคาคิฟ เคียฟ และลุตซุก รัสเซียโจมตีพลเรือนโดยไม่แยแส ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน โรงเรียนหรือโรงพยาบาลแม่และเด็ก นี่คือการก่อการร้ายที่โจ่งแจ้ง ไม่ใช่สงครามที่สมเหตุสมผล ส่วนที่ 2 อาชญากรรมสงครามที่โลกประณาม อย่าปล่อยให้คำว่าสงครามทำให้คุณคิดว่านี่เป็นเพียงความขัดแย้งธรรมดา สิ่งที่รัสเซียทำคืออาชญากรรมสงครามที่ได้รับการบันทึกและประณามจากนานาชาติ การโจมตีเป้าหมายพลเรือนโดยเจตนา การลักพาตัว การทรมาน การข่มขืน และการฆ่าตัวประกันชาวยูเครน ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC กำลังสอบสวน ปูตินและผู้นำระดับสูงของรัสเซียอาจคิดว่าพวกเขาจะรอดพ้นจากการลงโทษ แต่โลกนี้กำลังจับตามอง และประวัติศาสตร์จะตัดสินพวกเขาอย่างไม่ปราณี พวกเขาอ้างว่ายูเครนเป็นภัยคุกคาม อ้างว่านาโต้รุกล้ำ อ้างว่าต้องปกป้องผลประโยชน์ของรัสเซีย แต่ลองดูสิ ใครกันที่ส่งโดรน 407 ลำ และขีปนาวุธ 45 ลูก ถล่มเมืองลุตซุก จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนับร้อย ใครกันที่ใช้ระเบิดสุญญากาศ อาวุธต้องห้ามที่ทำลายทุกชีวิตในรัศมีโดยไม่เลือกหน้า ผลประโยชน์อะไรที่ต้องแลกมาด้วยเลือดของเด็กและผู้บริสุทธิ์ เมื่อยูเครนโจมตีเป้าหมายทางทหารของรัสเซีย เช่นฐานทัพอากาศที่เก็บเครื่องบินทิ้งระเบิด รัสเซียตอบโต้ด้วยการถล่มพลเรือนในเมืองอย่างเคียฟและเลวิว นี่คือความขี้ขลาดของผู้ที่รู้ว่าตัวเองกำลังแพ้ในสนามรบที่ยุติธรรม พวกเขาเลือกที่จะหันปืนไปที่ผู้หญิง เด็กและคนชรา เพราะรู้ว่ากองทัพยูเครนแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้ ส่วนที่ 3 คำโกหก และการโฆษณาชวนเชื่อ รัสเซียไม่ได้แค่ทำสงครามด้วยอาวุธ แต่ยังทำสงครามด้วยคำโกหก ปูตินและสื่อของรัฐบาลรัสเซียพยายามบิดเบือนความจริง กล่าวหายูเครนว่าเป็นฝ่ายยั่วโมโห พวกเขาบอกว่ายูเครนโจมตีก่อน หรือยูเครนก่อการร้าย แต่ความจริงคืออะไร ยูเครนต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินของตัวเอง ต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยและเสรีภาพ ที่รัสเซียพยายามพรากไปตั้งแต่ปี 2557 เมื่อผนวกไครเมียและสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในดอนบาส ปูตินบอกว่าเขาต้องการปกป้องชาวรัสเซียในยูเครน แต่การปกป้องของเขาคืออะไร การส่งทหารหนุ่มของรัสเซียไปตายในสงครามที่ไร้เหตุผล การทำให้เศรษฐกิจรัสเซียพังทลายด้วยการคว่ำบาตรจากนานาชาติ อัตราดอกเบี้ย 23%เงินเฟ้อเกิน 9%และค่าเงินรูเบิลที่อ่อนยวบ นี่คือผลงานของผู้นำที่อ้างว่ายิ่งใหญ่อย่างนั้นเหรอ และอย่าลืม รัสเซียพยายามทำให้โลกเชื่อว่า การคว่ำบาตรของชาติตะวันตก เป็นสาเหตุของความอดอยากในแอฟริกา แต่ความจริงคืออะไร รัสเซียขัดขวางการส่งออกธัญพืชจากยูเครน ผ่านทะเลดำทำให้ประเทศที่เปราะบางต้องเผชิญวิกฤตอาหาร พวกเขากลับใช้ความหิวโหยของผู้คน เป็นเครื่องมือในการขู่กรรโชกทางการเมือง นี่คือความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในหน้ากากของความยุติธรรม ส่วนที่ 4 ความกล้าหาญของยูเครน ในความมืดมิดของสงครามนี้ มีแสงสว่างที่ไม่อาจดับได้ นั่นคือความกล้าหาญของชาวยูเครน โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครนกล่าวไว้ว่า ปีแรกเราต้องเอาตัวรอด ปีที่ 2 เราลุกขึ้นสู้ ปีที่ 3 เราจะเด็ดขาด และพวกเขาทำได้จริง ๆ แม้จะสูญเสียทหารไปกว่า 31,000 นาย แม้จะเสียดินแดนไป1ใน 4 ของประเทศ แต่ยูเครนไม่เคยยอมจำนน ปฏิบัติการอย่างใหญ่แมงมุมที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีฐานทัพรัสเซียได้สำเร็จ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้แค่ตั้งรับ แต่พร้อมตอบโต้อย่างชาญฉลาด เมื่อรัสเซียโจมตีด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด ยูเครนตอบกลับด้วยกลยุทธ์ที่ทำให้กองทัพรัสเซียต้องอับอาย นี่คือชาติที่ถูกกล่าวหาว่าอ่อนแอ แต่กลับทำให้มหาอำนาจอย่างรัสเซียต้องสั่นคลอน ชาวยูเครนไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้น พวกเขาต่อสู้เพื่อเสรีภาพ เพื่อความยุติธรรม เพื่อโลกที่ไม่ยอมให้เผด็จการมากำหนดอนาคต พวกเขาคือสัญลักษณ์ของความหวังที่บอกเราว่า แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด มนุษยชาติจะไม่ยอมจำนนต่อความชั่วร้าย ส่วนที่ 5 โลกจะทำอะไรต่อไป คำถามที่สำคัญคือ โลกจะนิ่งเฉยต่อความโหดร้ายนี้ได้นานแค่ไหน การคว่ำบาตรที่รุนแรงขึ้น อัตราดอกเบี้ยที่พุ่งสูง และค่าเงินรูเบิลที่อ่อนค่าลงกำลังบีบคอเศรษฐกิจรัสเซีย แต่ปูตินยังคงดื้อรั้น เขาข่มขู่ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ เขาเปลี่ยนหลักปฏิบัติด้านนิวเคลียร์เพื่อข่มขู่โลก แต่เราจะกลัวหรือ เราจะยอมให้เผด็จการที่โหดร้ายกำหนดอนาคตของโลกใบนี้หรือ
และถึงปูตินและกองทัพของเขา คุณอาจคิดว่าการทิ้งระเบิดใส่พลเรือนคือชัยชนะ คุณอาจคิดว่าการโกหกและการโฆษณาชวนเชื่อจะปกป้องคุณได้ แต่โลกนี้เห็นคุณชัดเจน คุณคือเงามืดแห่งความชั่วร้ายที่ไม่อาจลบล้างด้วยคำโกหก คุณคือผู้ที่ประวัติศาสตร์จะจดจำในฐานะผู้ทำลายล้าง ไม่ใช่ผู้ปกป้อง และถึงประชาคมโลก อย่าปล่อยให้ยูเครนต่อสู้เพียงลำพัง การสนับสนุนด้านการทหาร มนุษยธรรม และการคว่ำบาตรคือสิ่งที่เราต้องทำต่อไป หากเราไม่หยุดรัสเซียที่นี่ วันหนึ่งเราอาจต้องเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายนี้ในบ้านของเราเอง สงครามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของยูเครนและรัสเซีย มันคือการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่ว ระหว่างเสรีภาพและการกดขี่ ระหว่างความหวังและความสิ้นหวัง รัสเซียอาจมีอาวุธ มีขีปนาวุธ มีโดรน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่มีคือศักดิ์ศรีของมนุษย์ สิ่งที่พวกเขาไม่มีคือความกล้าหาญของผู้ที่ยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้ผมขอให้คุณทุกคนที่กำลังฟังอยู่ นึกถึงชาวยูเครนที่สูญเสียทุกสิ่ง นึกถึงเด็กที่ไม่มีวันได้เห็นวันพรุ่งนี้ นึกถึงครอบครัวที่แตกสลาย และถามตัวเองว่า คุณจะยอมให้ความชั่วร้ายนี้ชนะหรือไม่ ผมเชื่อว่าโลกนี้ยังมีความหวัง ผมเชื่อว่าเราจะยืนหยัดเคียงข้างยูเครน และผมเชื่อว่าในท้ายที่สุด ความยุติธรรมต้องมีชัย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่